อินฟลูของเราหลายท่านนะไปทำงานรับใช้พรรคนี้ แล้วพรรคใหม่อันนี้เนี่ย พูดตามตรงครับ ว่าตั้งขึ้นมาเพื่อทำลายคุณพีระพันธุ์ เหมือนกันกับที่เขาให้แป้งจัดการบ้านป่า ตั้งพรรคใหม่ขึ้นมา ผู้ใดย้ายไปได้เงิน แล้วแป้งไปนำผู้ใด ไปรับใช้ผู้ใด ผู้น่ะอยู่เชียงใหม่ผู้น่ะ ก็เห็นอยู่แล้วว่าผู้ใดสั่งผู้ใดมา แป้งมาจั่งใด ซุม สส. ลูกน้องพ่อใหญ่อ้วนนั่น แล้วเขาก็อยู่บ่ได้ เขาก็อยากได้ เขาก็พากันไป ผลสุดท้ายก็ลุงอ้วนก็หัวเดียวกระเทียมลีบ ลุงอ้วนก็เสร็จมากองดอง ก็ไปบ่รอดเดสมอเร่ พี่น้องครับ คือกันกับพ่อใหญ่พีระพันธุ์ เขาก็ใช้แผนนี้ละ ง่ายๆ ครับ วิธีทำลายคนดีๆ คืออะไร คือลอยแพมัน เห็นไหม เขาก็พากันมาตั้งพรรคอันนี้ แล้วก็เอาเงินล่อไป เป้าหมายก็คือสูบเลย สส. ลูกน้องคุณพี่เนี่ย เอาให้เหลือเราผู้เดียวกับคุณขิงไป ให้เหลือแต่ตุ๋ยกับขิงสองคน สูสองไอ้น้องมันสิรอดบ่ คันบ่มีไผอยู่นำ ปรากฏว่าเดชะบุญครับ คุณพีระพันธุ์น่ะ ลาวเฮ็ดงานให้ประเทศอีหลี คนดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ถ้าเป็นแบบสมัยพ่อใหญ่อ้วนน่ะบ่รอดไปแล้วครับ แต่ปรากฏว่าพ่อใหญ่พีระพันธุ์น่ะ ลาวเฮ็ดงานอีหลี ผลงานมันมีพี่น้องครับ ปรากฏว่าเทวดารักษาไว้ครับ ซุมเฮาคนไทยเนี่ยเราเป็นเทวดาพากันมารักษาเรา นี่เรามันจึงเกิดแคมเปญเซฟพีระพันธุ์ เซฟพีระพันธุ์ เซฟพีระพันธุ์ แชร์กันหมดประเทศไทย ตอนนี้ถล่มทลายไปหมดแล้วครับ คุณพีระพันธุ์นะพี่น้องครับ ไปเบิ่งแม่ ขนาด FC พรรคเพื่อไทย FC พรรคก้าวไกลตั้งหลายคน เขายังมาเฮ็ดคลิปเซฟคุณพีระพันธุ์เลย <laughs> นะครับ FC เพื่อไทยหลายท่านผมเห็นเนี่ย เขาเจ้ายังออกมาบอกว่าเซฟพีระพันธุ์ดีกว่าวะ เรื่องนี้ถึงจะรักพรรคแดงขนาดไหน แต่เรื่องนี้มีความจำเป็นต้องเซฟคุณพีระพันธุ์ครับ นะครับ อีหลี ถ้ามองด้วยใจเป็นธรรมนะ มันจำเป็นต้องเซฟลาว เพราะหยัง เพราะอันที่ผมเว้ามาเนี่ย พี่น้องใส่ใจพิจารณาเอาโลดครับ ว่าผู้ใดได้ประโยชน์ที่พ่อใหญ่พีระพันธุ์เฮ็ดมาเนี่ย มีแต่ซุมเฮาได้ประโยชน์ครับ ตัวลาวเองเนี่ยก็ได้โทษคือกัน พวกนายทุนก็ได้โทษ คันคุณพีระพันธุ์เฮ็ดสำเร็จ พวกนายทุนก็เสียผลประโยชน์ คุณพีระพันธุ์ก็ได้โทษ ย้อนหยัง ก็ย้อนซุมนายทุนนั่นสิซังลาว <laughs> เขาสิมานำฆ่าลาวตั๊ว <laughs> ส่วนเฮาเนี่ยมีแต่ได้กับได้ครับ